สามเณรกรนี่ไป จะได้ไปทำวัดต่อ รองเท้าเก็บให้ดี ต้องเป็นระเบียบเก็บไว้ที่วาง ไปเอาบาตรไปวาง อ๋อทั้งของอาจารย์อันที่หนึ่งนะถูกต้อง ไป
แต่ปากเสร็จแล้วแปลว่าแบบนี้
ไปวางบาตรจะไปทำวัดละขึ้นไปทำวัด
ไป ว่า ไม่ได้ไปว่า
เตรียมที่ฉันกันตอนเช้า วางไหนล่ะ อยู่ตรงนั้นแหละวางลง ตั้งดีๆนะ ไปขึ้นไปทำวัด เฮ้ยหญิงจังครับจังครับ ไปทำวัดนะไป